ฮูใหญ่ๆ ลึกลึก เกินน่าสิขุดถึง เบิ่งสภาพมือ ครีเอเตอร์มื้อนี้มาขุดปูพี่น้อง ลึกกะลึก ลึกแต่ว่าก็ก่น ฮูใดถึงกะเอา ฮูใดบ่ถึงกะถมไว้ <laughs> โอ้ย ลึกมากๆ เลย เมื่อยแล้วล่ะ เบิ่ง ทางนั้นเทิงขุดปูเทิงจ่ม ขุดบ่ถึงบัดนี้สิเซาพะนะ ลึกลึกพี่น้อง ฮูปูหลายคัก ฮูปูมี แต่ว่ามันหังลึก เทิงลึกเทิงดินเหนียวเทิงขุดยาก เบิ่ง ทางนั้นขุดจน <laughs> ยกจนสุดแขนนะพี่น้อง เบิ่งสภาพมือ <laughs> ลึกคัก แต่ว่าหังมาก่นคือเก่าพี่น้อง หาอยู่หากินปูนาบ้านเฮา ขุดยากหายาก แต่ว่ายามไปเฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้พี่น้อง ลาบปูช่วงนี้ปูมันมันตามฤดูกาล ปูมันช่วงนี้ แต่ว่าหังลึก <laughs> เอาแม่นล่ะ ปูหนีบตินะ
มันคือบ่วาง
ปาด บ่ทันได้ว่า คุณแม่ขา ปูน้อยหนีบมือ
ว้า
ออกบ่หลาย น้ำ น้ำ มาซอยไงทิศ น้ำ มาซอยไงทิศนะ
เอามาตาสั้นกล้องด้วย
น้ำ ซอยไงทิศนะ
มีว่ามันกัด
ปูหนีบไงทิศ เอาไปใส่พี่นางอีกเด้อวันเนี้ย พี่นาง มันบ่หนีบพี่นางดอก มันหนีบแต่เจ้านั่นแหละไอ้ทิศ
มา มา มา
เอาทางนั้นพอแล้วติ คือไปแล้วทางนั้นน่ะ โอ้ ทางนั้นได้หลายแล้ว เอางัวเข้าคอกแล้วทางนั้น
ไปนั่นไหวบ่เนี่ย
น้ำจะไปเล่นลูกมันขายเฟียง
ออกก็ได้เนี่ย
ไป
เออ ใกล้ถึงไปเนี่ย
โอ้ จัก เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ปาด
สิได้กินบ่
ปาดจนสิสุดด้ามเสียมล่ะ <laughs> มันสิได้กินบ่ล่ะพี่
โอ้ จ้า
ปาด สุดคัก สุดมือยังบ่ทันได้ถึงอยู่นะ
บ่ได้งอแขนเด้อดิ สุดแขน
ปาด โอ้ ปาด
สุดแขนพุ้นนะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ลึกคักลึกแน่เนาะ โอ้
เมตรหนึ่งพุ้นแล้ว
ลึกคักเนาะ ปาดโถ
ถมตัว
ใหญ่คักใหญ่แน่ ถ้าเบิ่งว่าสิโตใหญ่บ่ กด ว้าย ถึงแล้ว <laughs> โอ้ ใหญ่ๆ คือโตน้อยแท้เบิ่ง <laughs> โอ้ย ตะขุดยากอย่างดีเนาะ เบิ่ง โตน้อยๆ หนึ่ง